เฮ้ย นี่ แกทำอะไรของแกวะ
ผมขอโทษครับพี่ผมไม่ตั้งใจครับ
ไม่ต้องมาขอโทษเลยแหละ แกตั้งใจใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตั้งใจครับอยู่ดีๆมันก็ระเบิดเองครับพี่ผมขอโทษจริงๆครับ
ฉันไม่สนหรอกนะ ฉันสนแค่ว่า แกทำให้ฉันตกใจ แล้วถ้าฉันหัวใจวายตายไปเนี่ย แกจะรับผิดชอบยังไง อีก คนข้างหนุนเลย
ขอโทษครับพี่ขอโทษจริงๆครับ
ไม่ต้องมาขอโทษเลยงั้นแหละไปไหนก็ไปไป
ครับพี่
เฮ้ยน้อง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 หยุด ทำอะไรอะ อะไร นี่ จะงัดรถใช่ไหมรู้มันผิดกฎหมายในแบบเนี้ย อะไร เอ้ยเอาใจเย็นๆใจเย็นๆทำอะไร ใจเย็นๆน้องจะทำอะไร อะไร เฮ้ยน้องหยุด พอเดี๋ยวหยุด มานี่ อะไร โอ้โหโอ้โห แรงเยอะถีบด้วยโอ้โหใจเย็นๆน้อง ฟังพี่ถ้ายังไม่หยุดนะพี่จับเข้าคุกจริงๆด้วย แล้วนี่อะไร ขโมยกุญแจรถมาใช่ไหม เอามานี่เลย อย่างนี้เข้าคุกเลย อะไรอีกเดี๋ยว กุญแจเอาเดี๋ยวโอ้โหปล่อยไม่ได้เลยทำอะไร นี่ เราจะบอกพี่ว่าท้ายรถนี่มีอะไรใช่ไหม
โอ้เฮ้ย กุญแจหายไปไหนวะ ต้องเป็นไอ้นั่นแน่เลย เฮ้ย
น้องหลบหน่อย
เฮ้ย นี่ พวกคุณทำอะไรรถผมเนี่ย
อ๋อโทษทีครับพอดีน้องเขาทำตัวแปลกๆครับผมก็เลยจะมาเช็คดู
อ๋อนี่เธอใช่ไหมที่ขโมยกุญแจรถฉันอะ
แสดงว่า งั้นนี่ก็ของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวครับ แล้วผู้หญิงคนนี้จะให้ผมทำยังไง
ก็จับเข้าคุกไปเลยสิครับถามแปลกๆ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องรบกวนคุณให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ไม่ไปครับผมมีธุระด่วน
ธุระด่วน ธุระอะไรครับทำไมดูรีบร้อนจัง
ธุระส่วนตัวสิครับ นี่คุณ ถ้าคุณจะมาจ้องจับผิดผมนะ ผมจะฟ้องคุณเหมือนกัน เพราะตอนที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นะผมก็เห็นว่าคุณกำลังจะงัดรถผมเหมือนกัน
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมแค่
จะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่สน ผมขอตัวเลยแล้ว
อะไร นี่น้อง น้องช่วยอยู่ในความสงบให้พี่สักทีได้ไหม
รีบไปดีกว่า
พี่บอกให้พอไง เอาเฮ้ย เดี๋ยวคุณเดี๋ยว คุณครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปครับ
ไม่ได้ครับผมรีบ
รีบไม่ได้ครับ กรุณาเปิดท้ายรถให้ผมหน่อยผมขออนุญาตตรวจค้น
ก็ผมบอกผมรีบไงนี่คุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ได้ครับนี่ถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือนะผมถือว่าคุณปิดบังบางอย่างอยู่
ไม่รู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดคุณหยุด หยุดหยุดหยุดเฮ้ยคุณเฮ้ยเดี๋ยว โหยคุณ
เฮ้ย โถ่ย
ดี เฮ้ยหยุด ลงมานี่ลงมา เฮ้ย ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา
เฮ้ย
อย่าขัดขืนผม ลงมาเดี๋ยวนี้ เอามือไพล่หลัง นอนลงไป
นี่คุณมาจับผมทำไมเนี่ยปล่อยผมนะ
ถ้าคุณไม่ทำตัวน่าสงสัยอ่ะผมก็ไม่จับคุณหรอกน้องกุญแจ นี่ เรามาดูสิว่าข้างหลังรถมันมีอะไร เฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย โห นี่คุณเล่นลักพาตัวผู้หญิงเลยเหรอ แบบนี้ผมจับติดคุกหัวโตแน่ คุณครับ ผมมาช่วยแล้วครับ มา ลูกไหวไหมลูกไหวไหม
โอ้ยเสียแผลมันเลย เพราะแกคนเดียวนะ เอ้ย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 เจ็บเอ้ยเจ็บมึงยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้ ที่แท้น่ะ น้องทำไปก็เพราะต้องการช่วยคนนี่เอง โดนแน่
ขอบคุณน้องมากนะ ที่กล้าหาญแล้วก็กล้าที่จะเข้ามาช่วยพี่ ถ้าพี่ไม่ได้น้อง พี่ต้องแย่แน่
อยู่นิ่ง ตัวผมเองก็ต้องขอโทษด้วยครับ ที่เข้าใจผิด เอาไว้มีโอกาสผมจะไถ่โทษให้
ๆจริงสิ เดี๋ยวเสร็จจากให้ปากคำกับคุณตำรวจแล้ว พี่มีอะไรให้น้องด้วยนะ ถือว่าเป็นรางวัลที่กล้าช่วยเหลือพี่ <laughs> ไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้ะ มันเป็นสิ่งที่น้องควรได้รับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราพาตัวเจ้าหนี้ไปรับโทษกันดีกว่าครับไปโรงพักกันแล้วก็เดี๋ยวเชิญคุณสองคนไปให้ปากคำด้วยนะครับ
ค่ะ